ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ ดิฉันนางสาวอาทิพิกิจพรจีราภักดิ์นายกสมาคมนะคะ วันนี้คณะของสมาคมนำโดยท่านประธานกรภพครองจักรภพเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆที่รับผิดชอบในโครงการความร่วมมือทางการเงินและการลงทุน ยินดีต้อนรับผู้ประกอบการนะคะ เข้าสู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และลำพูนของเรา วันนี้สมาคมคึกคักเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าผู้นำนะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรา คุณแม่เลี้ยง บัวคำของเรานะคะ คุณแม่คะกราบสวัสดีประชาชนทั้งในและต่างประเทศเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ชื่นชมเชียงใหม่ของเรา
สวัสดีค่ะ
ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ค่ะ เชิญค่ะแม่คะ
สวัสดีสวัสดีค่ะแม่เลี้ยงบัวคำเชียงใหม่ขอเชิญทุกท่านนะคะมาเที่ยวเชียงใหม่เชียงใหม่ที่เมืองที่ดีและสวยมากมีที่เที่ยวสวยๆเยอะขอบคุณนะคะ
ขอทุกท่านตบมือขอบคุณคุณแม่ของเราด้วยค่ะ แล้วก็ ข้างกายนายกสมาคมเป็นผู้ประกอบการในด้านของสวนส้มนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้ประกอบการที่ยินดีที่จะเข้าร่วมโครงการความร่วมมือทางการเงินและการลงทุนของสมาคม APLITA ของเรา และท่านประธานได้เขียนออกสู่ตลาดโลก ประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่นครสวรรค์นะคะ ยิงมาที่พิษณุโลกรวมถึงพะเยานะคะ วันนี้เป็นวันของเชียงใหม่และลำพูน นายกยินดีต้อนรับผู้ประกอบการที่ยืนยันขึ้นทะเบียนฟรีตลอดชีพกับทางสมาคม APLITA ของเรา โดยให้เจ้าของสวนของเราแนะนำสวนส้มที่โด่งดังที่สุดของประเทศไทยในขณะนี้เชียงใหม่ค่ะ ตบมือต้อนรับของแบรนด์ส้มนะคะ
ลวกกะเหรี่ยงนะคะ
ส้มกะเรียงใช่ไหมคะ
ลวกกะเหรี่ยงออร์แกนิก
อ่ะดังๆนิดนึงค่ะอีกทีค่ะ
เอาภาษา
สวนอะไรคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชลิสาคุณพลัตน์นะคะเป็นผู้นำชุมชนชาติพันธุ์ซึ่งกลุ่มของเราจะเป็นชาติพันธุ์ทั้งหมดนะคะตอนนี้เราทำในเรื่องของทั้งผักและก็ผลไม้อินทรีย์นะคะปัจจุบันได้ใบรับรอง Organic Thailand ไอ เอฟ เอ็ม อี ยู นะคะในส่วนของส้มเนี่ยเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างทำยากเราจะได้เป็น ส้มปลอดภัยคือ จี เอ พี นะคะ
เดี๋ยวนายกขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ความสวยงามของส้มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ประชาชนได้ดูว่าสวยงามมาก
อันนี้
นี่เป็นของฝากของสมาคมลิปต้าขอทุกท่านตบมือต้อนรับสวนส้มเข้าสู่เวทีโลกของเชียงใหม่ของเราด้วยค่ะ
ส่วนส้มด้วยออร์แกนิก
ค่ะ แน่นอนค่ะ แล้วก็ส้มของเรานะคะ ปีหน้าสมาคมจะมีกำหนดการในการตีตลาดของอาหรับนะคะ จะมีทั้งหมดสี่เมืองนะคะ ริยาด ดูไบ อาบูดาบี และโอมานค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ติดตามผลงานของสมาคม APLITA นะคะว่าผู้ประกอบการนะคะที่สนใจที่จะขึ้นทะเบียนกับสมาคม APLITA ของเรา การขึ้นทะเบียนเราให้ขึ้นฟรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายกลางหรือรายใหญ่ วันนี้นายกจะให้ คำปรึกษาในด้านของโครงการความร่วมมือทางการเงินและการลงทุนอย่างชัดเจน และให้ผู้ประกอบผู้ประกอบการนะคะได้นำสินค้าทุกประเภทนะคะ สามารถนำสินค้าขึ้นทะเบียนกับสมาคม APLITA ของเราได้เลย โดยรูปแบบของการขึ้นทะเบียนฟรีตลอดชีพนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ วันนี้นายกกับคณะเดินทางมาก็ได้รับความเมตตาจากคุณแม่ของเรานะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดคือคณะผู้บริหารของเชียงใหม่ ท่านเตรียมความพร้อมกล้องนะคะ ยิงไปที่ นายก APLITA พบผู้ประกอบการ โครงการความร่วมมือทางการค้าและโครงการความร่วมมือทางการเงิน เพื่อการลงทุนนะคะ ขอทุกท่านปรบมือต้อนรับสู่บรรยากาศด้วยค่ะ และอีกสักครู่นะคะ เราก็จะมีการสัมภาษณ์ผู้ประกอบการของเราที่ยินดีที่จะเข้าร่วมโครงการกับสมาคมในวันนี้ ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณพี่ด้วยค่ะ
ค่ะ
ที่กรุณาให้ของฝากชิ้นแรกของทางสมาคม
ค่ะ
APLITA ของเรา และหวังว่าส้มเหล่านี้จะออกไปอาละวาดไปสู่ตลาดโลกกับ APLITA เร็วๆนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ขอบคุณค่ะ